สวัสดีครับพบกับสุรุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงแดงเล็งคว้าตัวอลันวาร่ามิดฟิลด์ตัวรับเนื้อหอมโดยมีค่าสัญญาถึงหกสิบล้านปอนด์ มีข่าวแว่วๆมานะครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังซุ่มคุยกันภายในทีมถึงเรื่องที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวอลันวาร่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งจาก เอฟ ซี ปอร์โตในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ทีมหงแดงนะครับอยากจะได้ตัวแทนของวัตถุเอนโดนั้นกันหน้าและมีข่าวว่ากำลังเล็งๆมิดฟิลด์อยู่หลายคนอยู่ทั้งอเดซอน ดักลัสลุย บูโนกิมาไลส์และวาเรล่าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โดยแหล่งข่าววงในบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มคุยกับตัวแทนของนักเตะชาวอาร์เจนตินารายนี้แล้ว และจากการที่ประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาในโปรตุเกส วาเรล่าได้ฉายาว่ามาสเคลโนสองจากสไตล์การเล่นที่ดุดันถึงบอลถึงคนซึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับเจ้าหนูในวัยยี่สิบสองปีรายนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆกับปอร์โตแต่ติดที่ตรงที่มีค่าสัญญาของเขาสูงถึงหกสิบล้านปอนด์ซึ่งไม่ใช่ราคาที่ถูกๆเลย แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลจะเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จแต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายทำให้ทีมของเจงคล็อปอยากจะเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ให้ได้ ตอนนี้หงแดงให้ความสนใจและความสำคัญกับการหากองกลางตัวกลางคนใหม่ก่อนนะฮะแต่ก็ยังอยากได้กองหน้าเพิ่มเติมอีกด้วย เราต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะมีงบประมาณเท่าไหร่ในการซื้อนักเตะใหม่และจะทุ่มเงินเท่าไหร่เพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งคนนี้มาวาร่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับและยังจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำการเลี้ยตัวเข้ามาช่วยในแดนกลางของลิเวอร์พูลจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะตัดสินใจดึงตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะ สนใจจริงโรมาโน่เปิดเผยลิเวอร์พูลคุยกับเอเย่นของอาร์เดซอนมิดฟิลด์อัตแลนตา ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังระบุลิเวอร์พูลได้คุยกับนายหน้าของอาร์เดซอนมิดฟิลด์ของอัตแลนตาแต่ยังไม่ถึงขั้นยื่นข้อเสนอขอซื้อเขา ลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปหาเอเย่นของอาร์เดซอนกองกลางตัวรับของอัตแลนตาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ที่จะดึงตัวเข้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาลี อาร์เดซอนย้ายจากซาลาลิตานาไปเล่นกับอัตแลนตาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง และเป็นแกนหลักให้กับทีมได้ในทันทีโดยซีซั่นล่าสุดเขาถึงขั้นได้เล่นไปถึง ห้าสิบสาม เกมในทุกรายการพร้อมกับมีส่วนร่วมให้ช่วยต้นสกัดได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกไปครอบครองทั้งนี้ก่อนหน้านี้เฮอร์เก้นิโคล่านักข่าวจากบราซิเลียนเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลถึงขั้นยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงิน สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเพื่อขอซื้อแอริชอนซึ่งทางโรมาโน่เปิดเผยว่ามันยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมแต่เสริมว่าหงแดงอยากได้แข้งในวัย ยี่สิบสี่ ปีนี้จริงจนถึงขั้นคุยกับทีมตัวแทนของเขาแล้วเพื่อที่จะเข้าใจถึงสถานการณ์ของเจ้าตัวโดยปัจจุบันแอเดอร์สันมีสัญญาผูกมัดกับอตาลันตาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่แหล่งข่าวล่าสุดนะครับทางด้านของฟอร์ทูได้ออกมารายงานมาว่าลิเวอร์พูลใกล้ที่จะปิดดีลกับแอเดอร์สันได้สำเร็จมันก็เลยเป็นข่าวเชื่อมโยงกันกับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลคุยกับเอเย่นแอเดอร์สันนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามความชัดเจนอีกนะครับในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดนะครับ ใกล้จะเปิดแล้วนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ ลาฟาเอล ฟานเดอร์ฟาสอดีตกองกลางของเรอัลมาดริดและทีมชาติฮอลแลนด์พูดถึงกราเฟนแบกว่าจากแมตช์ที่เขาลงเล่นคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นกองกลางที่มีคุณภาพผมคิดว่าเขาเก่งมากๆศักยภาพของเขามหัศจรรย์ ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาสยกย่องไรอัน กราเฟนแบกว่าเป็นนักเตะระดับโลก ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาสอดีตกองกลางชื่อดังของเรอัลมาดริดและทีมชาติฮอลแลนด์ได้ออกมาแสดงความชื่นชอบชื่นชมต่อไรอัน กราเฟนแบกกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลโดยฟานเดอร์ฟาสเชื่อว่ากราเฟนแบกมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกได้ในอนาคต จากการที่ผมได้ดูเขาลงเล่นหลายเกมหลายแมตช์ผมเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นกองกลางที่มีคุณภาพมากๆฟานเดอร์ฟาสกล่าวผมคิดว่าเขาเก่งมากๆเลยนะสภาพของเขามหัศจรรย์มากจริงๆ ฟานเดอร์ฟาสยังได้กล่าวเสริมอีกว่ากราเฟนแบกมีทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเป็นนักเตะระดับโลกเขามีทักษะมีความสามารถทางเทคนิควิสัยทัศน์ในการเล่นและความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายดีผมเชื่อว่าถ้าเขาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเขาจะกลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกได้อย่างแน่นอน กราเฟนแบกย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขาก็สามารถทำงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้โดยเขาทำไปสี่ประตูจากการลงเล่นยี่สิบห้าเกมในทุกรายการ โดยคำชื่นชมจากฟานเดอร์ฟาสครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันถึงศักยภาพอันยอดเยี่ยมของกราเฟนแบกและเป็นแรงกระตุ้นให้กับเขามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อก้าวไปเป็นนักเตะระดับโลกตามที่หลายๆคนคาดหวังนะครับ อดีตกุนซือหงแดงทั้งสองคนนะครับเจอร์เก้นคล็อปและโรเจอร์พักผ่อนสุขใจในสเปนหลังอำลาถิ่นแอนฟิลด์ และจากอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลไปเมื่อช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งเจอร์เก้นคล็อปและเบรนแดนโรเจอร์ต่างก็เลือกที่ใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ในประเทศสเปนเจอร์เก้นคล็อปผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบสามสิบปีและคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆอื่นๆอีกมากมายตัดสินใจพักผ่อนกับครอบครัวที่เกาะมายอร์กาโดยมีภาพปรากฏลงบนโซเชียลมีเดียขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับแสงแดดและชายหาดผมมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวในช่วงเวลานี้เจอร์เก้นคล็อปกล่าวการได้พักผ่อนและชาร์จแบตเป็นพลังงานที่สิ่งสำคัญมากหลังจากการทำงานอย่างหนักมานานหลายปี ขณะเดียวกันโรเจอร์เองผู้ที่เคยพาลิเวอร์พูลเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ก็เลือกที่จะพักผ่อนที่เมืองมาเบลลา โดยมีรายงานมาว่าเขาได้ใช้เวลาส่วนตัวส่วนใหญ่ไปกับการเล่นกอล์ฟและสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ผมรู้สึกผ่อนคลายมากที่นี่โรเจอร์กล่าว สเปนเป็นประเทศที่สวยงามและมีบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อน ทั้งเจอร์เก้นคล็อปและโรเจอร์ต่างก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อาศัยอยู่ในสเปน โดยมีการขอถ่ายรูปและขอลายเซ็นกันอย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆที่ได้พบปะกับแฟนๆที่นี่ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว พวกเขาทำให้การสนับสนุนผมและทีมมาโดยตลอด และผมรู้สึกขอบคุณพวกเขามาก แม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยแผนการในอนาคตอย่างชัดเจน แต่ทั้งเจอร์เก้นคล็อปและโรเจอร์ต่างก็ยืนยันว่ายังมีความรักและความผูกพันกับลิเวอร์พูลและจะติดตามผลงานของทีมต่อไป ลิเวอร์พูลจะอยู่ในใจผมเสมอ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ผมว่าทีมจะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต ผมจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตลอดไป โรเจอร์กล่าว ผมขอให้ทีมโชคดี และหวังว่าจะได้เห็นกลับมาคว้าแชมป์อีกครั้ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ เก้า มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ